น่าจะมีการขับเคี่ยวกันอย่างดุเดือดก็น่าจะเป็นการเลือกตั้งซ่อมที่ชุมพรนะครับ เพราะ พรรคพลังประชารัฐเรียกว่าหายใจรดต้นคอพรรคประชาธิปัตย์แชมป์เดิม ถ้าหากย้อนไปดูการเลือกตั้งปีที่แล้วครับ ขออภัยเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่ผ่านมา คะแนนเนี่ยห่างกันแค่หลักพันเท่านั้นนะครับ
แม้แต่ในพื้นที่แม้แต่คอการเมืองหรือนักวิชาการเอง นาทีนี้ก็ยังไม่กล้าฟันธงว่าใครจะคว้าเก้าอี้นี้ไปได้ครองได้สำเร็จนะคะติดตามจากคุณ Yanee ไหว้ครูค่ะ
ตัวบุคคลและนโยบายคือปัจจัยสำคัญในการตัดสินใจเลือกผู้แทนในสนามเลือกตั้งซ่อมชุมพรเขตหนึ่งภายใต้ช้อยห้าคน แต่ที่มาแรงแซงคู่แข่งคนอื่นคืออิสระพงษ์มากอำไพจากประชาธิปัตย์กับชาวลิตอาจหารจากพลังประชารัฐ แม้ผู้สมัครจากก้าวไกลพรรคกล้าหรือไทยศรีวิไลจะมั่นใจและมีฐานเสียงที่เพียงพอต่อการต่อกรกันได้ก็ตาม ไม่ใช่แค่คอการเมืองในพื้นที่แต่หมายถึงนักวิชาการด้านรัฐศาสตร์ก็ไม่ฟันธงว่าใครจะได้รับชัยชนะแล้วเดินเข้าสภา แต่ชี้ว่าผู้สมัครของพรรครัฐบาลยังได้รับความนิยมและกำลังช่วงชิงกันเองภายใต้คะแนนที่สูสีหายใจรดต้นคอกันอยู่โดยปัจจัยที่เกื้อหนุนไม่ต่างกันทำให้ดัชนีชี้วัดสนามนี้อยู่ที่ตัวบุคคลและนโยบายเฉพาะที่นำเสนอ
เรื่องที่หนึ่งก็คือเรื่องของโมเมนตัมเรื่องของวิกฤตเศรษฐกิจที่กำลังเผชิญ
อือฮึ
อยู่สองนะครับผมคิดว่าประชาชน
อืม
ในโดยเฉพาะเขตหนึ่งนะครับเป็นเขตเมืองนะครับผมคิดว่าสิ่งหนึ่งที่ที่ที่เขาได้รับผลกระทบแน่ๆเรื่องของมิติทางด้านเศรษฐกิจแต่อย่างไรก็ตามนะครับสิ่งที่เป็นการเมืองในทางที่เราศึกษากันโดยมาตลอดนะครับเรื่องของบุคคลในการลงพื้นที่การเกาะกลุ่มในพื้นที่ก็ยังเป็นเรื่องที่สำคัญอยู่ดังนั้นเองจะแยกระหว่าง
อืม อือฮึ อืม อืม
ประชาชนจะเลือก เฉพาะผู้สมัครอย่างเดียวโดยที่ไม่คิดถึงพรรคเนี่ยผมก็คิดว่าไม่ได้เพราะว่าสองอย่างมันเป็นองค์ประกอบของการได้มาซึ่งของคะแนนเสียงครับผม
อือฮึอือฮึ อืม อืม อือฮึ
ศึกเลือกตั้งซ่อมเขตหนึ่งชุมพรเรียกว่าดุและเดือดต่อเนื่องตลอดช่วงการหาเสียงอิสระพงษ์จากประชาธิปัตย์ชูการเป็นทายาททางการเมืองของลูกหมีชุมพลจุนไสอดีตสสประชาธิปัตย์ที่ต้องพ้นจากตำแหน่งและนอกจากแรงหนุนที่เต็มเหนียวแล้วยังมีเสียงเชียร์จากการเมืองในท้องถิ่นมาเติมเต็มอีกด้วยประชาธิปัตย์ยึดครองพื้นที่ชุมพรเป็นพื้นที่ทางการเมืองของพรรคมาอย่างยาวนานเมื่อประชาธิปัตย์ประกาศแพ้ไม่ได้ wording นี้ก็ชนกับพลังประชารัฐประกาศต้องชนะทุกเขตเลือกตั้งซ่อม
เราเป็นรัฐบาลมาเจ็ดปี เราได้พยายามทำทุกอย่างให้กับประชาชน
ผู้สมัครของพรรคชวลิตคนในพื้นที่พร้อมทีมงานเดิมของประชาธิปัตย์ที่มายกเครื่องในสังกัดใหม่ประกอบกับบิ๊กเนมรวมกลุ่มเติมพลังให้อีกจะบิ๊กป้อมผู้กองธรรมนัสและเมื่อเข้าโค้งสุดท้ายก็เปิดปราศัยชูผลงานรัฐบาลสานต่อทุกโครงการที่เยียวยาปากท้องประชาชน พลังประชารัฐโหมกระหน่ำทุกวิถีทางหวังพลิกการเมืองในชุมพรจากที่เคยพ่ายแพ้ในศึกเลือกตั้งใหญ่ชวลิตพปชรแพ้ชุมพลปชป หนึ่งหมื่นสี่ร้อยหกสิบสี่ คะแนนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง แต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กับเวทีเลือกตั้งซ่อมชี้จุดอุดช่องว่างแล้วและใช่แค่เลือกตั้งซ่อมเขตนี้หากแต่ปูฐานยิงยาวไปถึงการเลือกตั้งใหญ่เตรียมกวาด ห้าสิบหก สสใต้ สิบสี่ จังหวัดไปด้วย Yanee ไหว้ครู ThaiPBS รายงาน